ปีนี้ลงทุนหลายพี่น้อง อุดหนุนบัตร support กันเด้อซื้อบัตรจองตั๋วมื่นกีฬาสีเฮ้า พรุ่งนี้เตรียมงานกีฬาสีนะครับอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋ว EP กีฬาสีนับ EP กีฬาสี แต่ปีนี้นะ ปีนี้เราฟอร์มวงเป็นวงคอนเสิร์ตใหญ่เพราะว่าวง2 ชั่วโมงเขาก็รับวง5 ชั่วโมงก็รับทีนี้วง2 ชั่วโมงมันน้อยกว่าวง5 ชั่วโมง วง5 ชั่วโมงตอบโจทย์แม่เจ้าภาพวง5 ชั่วโมงตอบโจทย์ลูกค้าซื้อ วง5 ชั่วโมงหลาย นะก็เลยต้องผลิตแดนเซอร์ใหม่อีก10 คน เพื่อตอบโจทย์งานโชว์งานแสดง นะครับจะได้ประชุมกันเลยว่า ทุกคนเข้าใจแล้วใช่ไหมว่า รูปแบบปีหน้าของเราจะออกงานวงใหญ่ มีใครจะอยู่ต่อมีใครจะไปต่อมีใครจะ พัก ในปีนี้บ้างเพราะปีหน้างานเรามันเยอะ อย่างที่บอกว่าเราอยากได้คนที่พร้อมทำงานจริงๆ เขาอยากได้คนที่มา พร้อมสร้างผลงานเขาอีหลีไม่ใช่ว่า จะต้องแบบมาสมอยมาสอิสออยเพราะปีหน้างานมันเยอะจริงๆนะครับ ปีหน้างานเราเยอะงานเราชุม นะครับปีหน้างานเราจะชุ่มบักคักเลยเพราะเราต้องเตรียมตัวดีๆงานวงใหญ่มันเดินทางไกลเล่น5 ชั่วโมงลากยาวมีการรอคิวขึ้น ผมก็เลยถามไปถึงน้องๆแหละว่า ใครที่พร้อมจะลุยบ้างมีคนจะออกไหมมีคนจะไปเรียนหนังสือต่อไหม มีคนจะไปทำธุรกิจอะไรอย่างนั้นอย่างนี้ต่อไหม ถ้าไม่มี นะครับถ้าไม่มี ก็ไปต่อ ถามว่าก็ไปต่อแต่ถ้าเกิดมีล่ะ ก็แค่บอกกันแล้วกัน แจ้งกันภาษีลงปีนี้ ไม่มีใครเลย ไม่มีใครออก อุตส่าห์เชียร์ให้ออกขนาดจะฉีกกันย้ายฟรีไม่มีใครออกเลย ขนาดเห็นย้ายฟรียังไม่มีคนออกเลยพี่น้อง เอาที่เขาเป็นอย่างบุรี ไม่ได้อัปเดตเตีย ที่ไม่ได้อัปเดตหรือเปล่าวะ นะครับ ทีเนี้ย ก็เลยถามน้องๆว่าลูกปีนี้ผู้ใดสิอยู่น้ำบอดแน่พอปีหน้างานมันหลายเด้อมันเป็นงานแบบ แจ๋วๆเราเด้อบัดนี้ปีหน้างานเขางานช้างเด้อบัดนี้เขาออกวงออกอย่างมันสิเป็น อ่อนทั่วเด้อบัดนี้ปีเมื่อกี้เนี่ยเขาไปเรียนแต่ละ2 ชั่วโมง2 ชั่วโมงเนาะ แต่ปีนี้ มันก็บ่คือเก่าคือหลังแล้วปีนี้เขาสิเฮ็ดใหญ่กว่าเก่างานเขาจะหลาย ในจะรายการของช่องโตเกียวอีกต่อไปโตเกียวจะมีช่องต่อไปโตเกียวจะมีรายการของตัวเองนะครับ ต่อไปโตเกียวจะมีช่องเป็นของตัวเองมีรายการเป็นของตัวเองทุกวันจันทร์ทุกวันพุธทุกวันศุกร์เป็นของตัวเองนะครับต่อไปจะมีรายการ on air ตลอดซึ่งตัวนี้จะเป็น สมาชิกนี่แหละก็เป็นศิลปินในสังกัดอาทิเช่น ชินจัง ก็เป็นพิธีกรรายการสัมมปีสมมติว่ารายการสัมมปีสินะพี่น้องก็เป็นชินจัง on air ทุกวันศุกร์ จันทร์ พุธสมมติชินจังก็จะเป็นพิธีกรตลอดอยู่อย่างนี้นะครับซึ่งรายการเราก็จะ on air อย่างนี้เป็นสังกัดเป็นเหมือนช่องหนึ่ง ที่มีหลายรายการนะครับ ออกโปรเจกต์ของผมก็คือ ที่จะเฮ็ดนะครับพี่น้อง คือต่อไปนี้ใครที่ไม่ได้ออกวงหรือใครที่ไม่ถนัดเรื่องการร้องเพลงก็จะมาอยู่ในรายการเป็นพิธีกรดำเนินรายการ เป็นพิธีกรเป็น ผู้อ่านข่าวเป็นผู้ บอกเรื่องเล่าเป็นผู้นำเสนออยู่ทีมกราฟิกพวกงานตัดต่อ นะครับจะมีรายการจันทร์พุธศุกร์หรือว่าเป็นศุกร์จันทร์พุธแล้วแต่เลยมันแล้วแต่โปรดิวเซอร์ที่เขาทำนะครับซึ่งตัวนี้ on air ตลอดบางคนก็มีหน้าที่แค่ เป็นพิธีกรรายการแล้วก็ พูดไปเรื่อยๆนะครับดำเนินรายการเป็นวาไรตี้โชว์เป็นอะไรอย่างนี้ต่างๆนานาครับซึ่งตัวนี้จะ run ตลอดทั้งเดือนทั้งปีนะครับส่วนตรงนี้นะครับแต่รอแค่ออฟฟิศเสร็จ รอแค่ออฟฟิศเสร็จแล้วก็ห้องสตูดิโอเราเสร็จทุกอย่างก็จะไหลไปแบบนั้นไหลไปเป็นใน way นั้นนะครับ รายการประจำทุกวันจันทร์ตอนเช้าศิลปินโตเกียวมิวสิกนะครับผมมีการอ่านข่าวมีช่องข่าวมี channel ข่าวมีอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งศิลปินเราก็ได้ฝึกฝนตรงนี้ด้วย ศิลปินเล่าถือว่าได้ฝึกฝน ไปตรงนี้นะพี่น้อง นั่นแหละ ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องที่น่าติดตามนะครับเราไม่ได้มีแค่ค่ายเพลงแล้วค่ายเพลงมันจะแปรผันเป็นทั้งวาไรตี้โชว์วาไรตี้ รายการแบบรายการวาไรตี้การแสดงต่างๆซึ่งมันจะผสมผสานเกี่ยวกับ ทาง YouTube ทาง on air ทางออนไลน์จะไม่ on air ทางทีวีนะครับผมจะไม่ได้ออกทางทีวีเพราะว่า ของเราจะคนละสไตล์กับทางทีวีแต่ว่าจะเป็นแนวคล้ายๆกันที่ติดตามทุกวันจันทร์พุธศุกร์สมมติเขาให้ฟัง ว่าความสุขมันรอเราอยู่ ที่ห่างกับที่สู เปิดปุ๊บห่างปั๊บ เพราะว่าเหมือนชินจังเนี่ยเขาก็ มาในแนว เน้นพูดเน้น entertain เน้นตลกเขาต้องเป็นตลกชินจังต้องนำเสนอเรื่องตลกให้ได้เพราะชินจังถ้าร้องเพลงแล้วไม่รุ่งก็ต้องเป็นตลกอันนี้พูดแบบ feel แบบความจริงใจคือถ้าเขาเล่นตลกแล้วเขาบรุ่ง แต่เขาร้องเพลงแล้วเขารุ่งเขาไปเล่นตลกแทน ครับ ร้องเพลงไม่รุ่งไปเล่นตลกจบง่ายกว่า อันนี้เราจะง่ายกว่าแล้วก็รุ่งกว่าแล้วก็มีเงินมากกว่านะครับ ซึ่งรายการเหล่านี้ก็จะเป็นรายการผลิตโดยบริษัทโตเกียวมิวสิก รายการเหล่านี้ผลิตออกจากโตเกียวมิวสิก ผลิตออกมาให้คุณผู้ชมทางบ้านได้ดูกันนะครับ รายการละ 10 ตอนแรกก่อน ถ้า 10 ตอนนี้สำเร็จ มีสปอนเซอร์เข้าก็ไปต่อยาว ถ้ารายการนี้สำเร็จก็เปลี่ยนรายการไปเรื่อย จนกว่าจะตรงกับกระแสยุคปัจจุบัน